สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Satoshi วันนี้ผมพาทุกท่านมาชมสวนส้มโอของผมในจังหวัดนครปฐมนะครับ ส้มโอเป็นผลไม้เขตร้อนปลูกได้ดีในทุกภาคของประเทศไทย แหล่งปลูกสำคัญอยู่ในภาคกลางโดยเฉพาะในจังหวัดนครปฐม พื้นที่ปลูกทั่วประเทศจากข้อมูลปี 59 ก็ประมาณ 70,000 กว่าไร่ ผลผลิตประมาณ 100,000 ตัน สำหรับนครปฐมมีพื้นที่ปลูกประมาณ 5,000 ไร่ ผลผลิต 100 ลูกต่อต้นต่อปี ส้มโอเป็นที่ต้องการบริโภคทั้งตลาดในประเทศและตลาดต่างประเทศ ข้อดีของส้มโอต่างจากผลไม้อื่นคือมีอายุการเก็บเกี่ยวที่ยาวนาน ขนส่งได้ไกลกว่าผลไม้อื่น เนื่องจากมีเปลือกที่หนาป้องกันการกระแทกได้ดี มีช่วงการเก็บเกี่ยวที่ยาวนาน ตั้งแต่ออกดอกจนถึงผลแก่จะใช้เวลาประมาณ 8 เดือน แต่สามารถเก็บได้ตั้งแต่ผลอายุ 7 เดือน และยังยืดเวลาการเก็บเกี่ยวออกไปถึง 10 เดือน โดยยังคงคุณภาพดี ส้มโอชอบดินร่วน สุย ระบายน้ำดี ถ้าดินเหนียว แฉะน้ำขัง จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้ง่าย นอกจากระบบรากจะต้องสมบูรณ์แข็งแรงจึงจะรอด เป็นที่ทราบกันดีว่าน้ำท่วมใหญ่ปี 54 ทำให้ส้มโอในจังหวัดนครปฐมล้มตายไปมาก ปีนี้ฝนในจังหวัดนครปฐมก็มีมาก สวนของผมก็ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน ขณะน้ำท่วมก็คิดว่ามันจะตาย แต่พอน้ำเริ่มลดลง แล้วก็แห้งไปเนี่ยมันกลับไม่ตาย ก็เลยต้องหาวิธีป้องกัน โดยการเอาแมคโครขึ้นมาตักร่องน้ำเนี่ยครับ เพื่อที่จะสุมขึ้นไปที่โคน ก็ความสูงจากจุดนี้ขึ้นไปเนี่ยก็ประมาณสัก50 เซนได้ เพื่อหนีน้ำขึ้นไป ให้ระบบรากมันเนี่ยคือปกติระบบรากมันจะอยู่ในระดับนี้ แต่คราวนี้ก็คือว่าระบบรากมันก็จะขึ้นมาข้างบนแทน ขึ้นมาที่หน้าดินพวกนี้แทน ซึ่งก็ไม่น่าตายครับ วันนี้ก็มาถ่ายทอดประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้เห็นว่า ส้มโอเนี่ย มันเป็นผลไม้ที่ทนน้ำท่วมขังได้ในระดับที่ดีทีเดียว คือท่วมขังเป็นเวลา2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์ บางทีก็ยังไม่ตาย คราวนี้และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนได้ทราบว่าถ้าใครจะปลูกผลไม้ในพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยก็ควรจะต้องยกล่องให้เป็นร่องสวนแบบนี้เพื่อป้องกันไว้ก่อน จะได้ไม่เกิดปัญหาภายหลัง ซึ่งถ้าเราปลูกไป3 ปี 4 ปี ส้มโอหรือว่าผลไม้ใกล้ออกลูกหรือใกล้ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยกลับ ถูกน้ำท่วมขังตายเนี่ยมันจะเสียเวลาแล้วก็เสียหายมากอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่นำมาถ่ายทอดกันในวันนี้นะครับ วันนี้ผมและทีมงาน Satoshi ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ